มาดูเรื่องของการจัดงานประชุมวิสาขบูชาโลกนะครับ เมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายของการจัดกิจกรรมวิสาขบูชานานาชาติ วันสำคัญสากลของโลกครั้งที่ สิบเก้า ครับ ที่รัฐบาลไทยร่วมกับมหาเถรสมาคมจัดขึ้น เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์การประชุมสหประชาชาตินะครับ ช่วงเช้าครับ ผู้นำชาวพุทธจาก เจ็ดสิบสาม ประเทศก็ได้ พิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนานะครับ หลังจากนั้นคุณพิชิตชื่นบานรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้แทนของท่านนายกและก็รัฐบาลไทยครับ ก็ได้กล่าวปาฐกถาเรื่องพุทธวิถีสู่การสร้างความไว้วางใจและความสามัคคี สิบเก้า โดยย้ำว่าประเทศไทยได้ให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงและปัญหาสำคัญของสังคมโลก เช่นเดียวกับนานาประเทศที่ต้องการสร้างความไว้วางใจและฟื้นฟูความหวังในโลกนะครับ นำมาซึ่งการพัฒนาเศรษฐกิจที่มีความเท่าเทียมเพื่อผลประโยชน์ของทุกประเทศ และตระหนักถึงหลักธรรมคำสอนทางศาสนามาพัฒนาจิตใจและปัญญาครับ โดยนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านก็ได้แถลงนโยบายต่อรัฐบาลที่จะส่งเสริมสถาบันศาสนาให้เป็นกลไก การสร้างคุณธรรมจริยธรรมสร้างความสามัคคีที่สอดคล้องกับหลักธรรมคำสอนพระพุทธศาสนาในการสร้างกระบวนการความไว้วางใจนะฮะ นั่นก็คือหลักสังคหวัตถุสี่เป็นบันไดสี่ขั้นที่จะทำให้เกิดความสามัคคีอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ผ่านนโยบายสำคัญของรัฐบาล เพื่อให้พลเมืองสามารถเข้าถึงโอกาสต่างๆ ทั้งการรักษาพยาบาล การศึกษา การไกล่เกลี่ยข้อพิพาท และใช้สื่ออย่างรู้เท่าทัน การน้อมนำพระบรมราโชบาย ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทำความดีด้วยหัวใจ และโครงการจิตอาสาตามแนวพระราชดำริ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ก็เป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศ รวมถึงการสนับสนุนด้านพระพุทธศาสนา ทั้งการจัดสรรงบประมาณด้านการศึกษาและการดูแลสุขภาพของคณะสงฆ์ครับ ส่วนในช่วงบ่ายครับ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ประธานองคมนตรีก็เป็นผู้แทนพระองค์ เป็นประธานเปิดงานพิธีเฉลิมฉลองวันวิสาขบูชาโลก จากนั้นก็มีการประกาศปฏิญญากรุงเทพในการนำหลักธรรมของพระพุทธศาสนามาใช้ในการสร้างสันติภาพโลก แล้วก็ช่วงค่ำผู้แทนชาวพุทธจากทั่วโลกก็ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณพุทธมณฑลนครปฐมครับ
ค่ะ